ตอนนี้ คลิป เผยแพร่โดยที่ใครไม่กดติดตามไม่ติดตามก็สามารถที่จะดูได้เพราะมันไปโผล่ตรงนั้นทั้งที่บางคลิปเราไม่อยากจะดูไม่อยากจะฟัง มันก็ต้องโผล่มาให้เราเห็นเหมือนกัน เพราะว่าคำว่า YouTube นี่มันไปทุกที่ทุกทางแทรกหมดเลย วิธีการ เฉลยวิธีการเรียนวิธีการฟัง YouTube ของครูที่เป็นติวข้อสอบเข้มตัวเนี้ย เป็นข้อแรกหรือเปล่าใครตอบถูกบ้าง ยังไม่ได้ติวสักทีใช่ป่ะ เพิ่งติวครั้งแรกเลยเพราะว่าห้องอื่นก็ทำไปแล้วห้องอื่นก็ทำไปแล้วเพราะใกล้สอบแล้วครูจะติวแนวนี้ครูจะพูดบรรยายให้เราฟังเสร็จแล้วก็วกเข้าหาคำตอบที่ถูกต้องและครูก็ไม่มีการเฉลย ครูไม่เฉลยจนกระทั่งถึง30ข้อจะไม่มีเฉลย ไม่เฉลยให้ฟังให้เราฟังอย่างเดียวคนที่ฟังดีก็ตอบได้ ถ้าฟังแล้วตอบไม่ได้ครูเช็คที่ YouTube ว่าใครตอบไม่ได้คนนั้นโดนเสียคะแนน เสียคะแนนไปเท่าไหร่เช่นครูถามปุ๊บตอบไม่ได้ ครูไม่เฉลยว่าคนนี้ถูกหรือผิด นะ เพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งใจฟังแล้วก็ตอบ วิธีการตอบวิธีการทำยังไงนักเรียนรู้ไหม เราจะอ่านช้อยทั้งหมดอยู่4ช้อย แล้วเราก็จะถามว่า ข้อไหนถูกแค่นั้นเอง และพอเราตอบปุ๊บครูบอกว่าเก่งมากไม่ใช่ครูไม่มีการชมว่าเก่งมากถูกต้องไม่มี เพราะว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่ตกตะกรรมลำบากคือไม่ตั้งใจฟัง นักเรียนก็จะจำจากคนที่ตอบว่าถูกหรือผิดรู้จำจากคนนั้นแหละไปจนถึงวันสอบ เก็บขานะครับเก็บขาครับ ไม่มี YouTube เขาไม่เห็นหรอกเพราะว่าได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว ได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว เพื่อคลิปมืดนะคลิปมืดมองไม่เห็นได้ยินแต่เสียงอย่างเดียวนะครับแต่บางถ้ามีเวลาก็จะเอาดอกไม้มาวิ่งข้างหน้าอาจจะทำได้อยู่ไหมแต่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ตรงนั้น คือ ครูเคยใส่แบบดอกไม้วิ่งไม่ใช่ดำอันนี้ดำมืดเลยเป็นจอดำเลยนะ
กูตัดกล้องให้หรอกครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าถ่ายรูปพวกเราด้วยเนี่ย มันก็จะไม่ดีเพราะว่ามันหลายอย่างรู้เองว่าถ้าถ่ายแบบนี้ครูก็ทำได้แต่ครูมีบทบาทมีทดลองมาแล้วว่าไม่ดีเอาเสียงดีกว่าเอาแต่เสียงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการนอนครับมีแต่การหมอบอย่างเดียว ถ้านอนคือครูหักคะแนนไม่ต้องใช้ลิควิดด้วย ใช้ลิควิดไหม
ไม่
ครูใช้ลิควิดไหม
ใช้ไม่ใช้
กูขีดค่า
เพราะคุณไม่ใช้ครับ
กูขีดค่า
เพราะคุณไม่ใช้ครับ
คุณลบในโทรศัพท์
กดปั๊บไปหมดเลย ไม่ใช่การลบไม่ต้องใช้ลิควิดเข้าใจไหม ใครตอบถูกบ้างใช้ลิควิดไหม
ไม่
เวลาครูต้องการลบบุคคลคนหนึ่งนี่ครูจะกดเลยมีทั้งหมด70คะแนนกดปุ๊บไปหมดเลยไม่มี0คะแนนเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้ลิควิดพูดให้มันรู้สึกสำนึกตัวเนาะ
แล้วมี10คะแนนก็ลบ10คะแนน
ก็ ถ้าเกิดว่าคนนั้นเนี่ย
ถ้าเรามีกี่คะแนนนี้ครูก็จะลบหมดเลยใช่ไหมครับ
อาจจะประมาณสักมีสมมติว่าอยู่ประมาณสัก50ก็จะลบสัก10อะไรแล้วแต่นะ
คุณลบ50เลยเหรอครับ
ลบ
มี50
สัก10คะแนนออกถ้าเกิดเขาไม่ตั้งใจเนาะ แต่ป.6 ไม่มีปัญหาหรอกไปเป็นม.1 ตัวอย่างแล้วต่อไปเนาะ
ครับผมตั้งใจทุกคนครับ
ม.1 เป็นม.1 ตัวอย่างเนาะเพราะว่าจะเป็นม.1 ให้พวก โรงเรียนศรีดอนชัยอะไรต่ออะไรเขาก็เอาตัวอย่างแบบอย่างเนาะม.1 จะมี2ห้อง
ว้าวคุณดู
ม.1 เนี่ยไอเราขึ้นม.1 นี้ก็จะต้องรับม.1 รับม.1 อีก2ห้องอ่ะ2ห้องก็คือรวมกับพวกเราด้วย พวกเราจะไปอยู่ใน2ห้องนี้แหละไม่รู้ว่าใครอยู่ห้อง1ห้อง2
อยู่ห้องสาม
เพราะฉะนั้นม.1 นี้ พวกเรานี้อาจจะสมัครก่อนได้อยู่ห้อง1สมัครที่หลังได้อยู่ห้อง2มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ปีที่แล้วและพวกที่อยู่ศรีดอนชัยพวกอยู่แม่หานป่าหมากนี่ก็จะอยู่ห้อง2ถ้าเกิดเขามาสมัครที่หลัง เก็บขานะครับครูไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครูเอาเฉพาะเสียงอย่างเดียวเสียงนี่ก็คือวิดีโอแต่ถ้าครูยกมาปุ๊บก็เห็นหมด ครูทับเอา นะฟังนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ไม่มีผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์สิ่งใดที่ไม่เป็นผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นคนมีเหตุผลจะต้องมีความเป็นกลางจะต้องมีความน่าเชื่อถือและไม่มีอคติ นะเหล่านี้เป็นต้นถ้าเกิดเรา มีเหตุผลแล้วเป็นนักศึกษาประวัติศาสตร์ได้มีเหตุผลไหมมีความเป็นกลางไหมมีความน่าเชื่อถือไหมมีอคติไหมถ้ามีอคติเหล่านี้เขาเรียกว่าไม่เป็นประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ไม่เป็นผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ ตอบคนเดียว ไม่ต้องมาตอบ4คนคนละช้อยละช้อยจำไม่ได้เมื่อกี้ครูเอาตัวอย่างจากม.3 ครูเล่นทีเดียวมันมีอยู่4ช้อย4คนเลยโอ้ลำบากสงสารเขาเขาเสนอครูมาโอ้จริงๆด้วย ให้คนเดียวตอบให้คนอื่น เราสามารถฟังได้4ช้อยที่สามารถ ฟังได้และก็ตอบได้ตอบคนเดียวห้ามบอกคนอื่นห้ามมาให้คนอื่นตอบ ถ้าใครบอกนี้ก็ถือว่า โดนเสียคะแนนด้วยเพราะครูจะนั่งฟัง YouTube และครูจะจดไปด้วยว่าใครเป็นคนแทรกแซงบ้าง มันมีวิธีการนะครับ คนแรกในเมื่อตั้งใจฟังดีอย่างนี้ครูไม่สามารถที่จะ ชี้ให้เขาตอบได้แต่ครูจะเดาเลขที่ ถ้าเกิดมีคนคุยครูจะถามคนคุย แต่ถ้าเกิด ไม่มีคนคุยก็จะเดาเลขที่เข้าใจยัง
ผมไม่มีคนคุยแล้วผมไม่มีคนคุย
ถ้าไม่มีคนคุย ก็ครูจะเดาเลขที่ถ้ามีคนคุยก็จะถามคนคุย มันมีอยู่สองอย่างนะ คนที่จะต้องตอบได้แก่ไม่มีคนคุยก็ถามเลขที่เดาเลขที่เลขที่12
โอ้
อ๋อ เอาเลขที่9ใครเลขที่9ออกมาครับยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้นะ ตอนนี้ครูได้ ข้อมูลจากยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็หันหน้าไปโน้น
เอาของ
ครูถามว่า สิ่งใดที่ไม่เป็นผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ 1ความเป็นคนมีเหตุผล สิ่งใดที่ไม่มีผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ 1ความเป็นคนมีเหตุผล 2ความเป็นกลาง 3ความน่าเชื่อถือ 4ความมีอคติอันไหนถูกต้องตอบมา1 2 3 4ครูไม่เฉลยด้วย
ครูลองพูดไปทีเสีย
สู้ไป
สู้ไหม
ครูถามว่าสิ่งใดที่ไม่มีผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ 1ความเป็นคนมีเหตุผล 2ความเป็นกลาง 3ความน่าเชื่อถือ 4ความมีอคติอันไหนที่ไม่มีผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ตอบมาเลยครับ ห้ามบอกกันนะถ้าบอกนี้แย่แล้วเชื่อดื้อขนาดเลยบอกมา บอกเลยครับ บอกเลยครูไม่เฉลยหรอก
ข้
1 2 3 4อันไหน ข้อหนึ่งไปนั่ง
อสี่ค่ะดูว่าข้อสี่
ให้อภัยสองข้อแล้วแต่นะข้อไหนเอาข้อไหนแน่ คนที่บอกกันนี่ครูว่าน่ามีหลักฐานอยู่แล้วนะ เอาข้อไหนครับ เขาหลอกสายตาเราเขาบอก1 2 3 4บอกหมดเลยอ่ะเราจะตอบข้อไหนครับเขาบอก1 2 3 4เอาข้อไหน บอกมาเลย
ข้อหนึ่งนี่คืออะไรนะคะ
ฮะ
ข้อหนึ่งนี่คืออะไรนะคะ
ข้อหนึ่งก็ความเป็นคนมีเหตุผล
ข้อสอง
ข้อสองความเป็นกลาง ข้อสามความน่าเชื่อถือข้อสี่ความมีอคติ
ข้อสี่ค่ะ
ข้ออะไร
ข้อสี่ค่ะ
ครูไม่บอกว่าถูกหรือผิดนะอะไร ลงตัวแล้วเพราะฉะนั้น คนที่ตั้งใจฟังดีเนี่ยเขาจะติดตัวตลอดนักเรียน ครูไม่ได้เฉลยฟังนักเรียนฟัง YouTube นี่สามารถรู้เลยว่าเอ้ยนี่มันครูถามรู้คำถามก็รู้แล้วรู้คำถามแล้วไปค้นในหนังสืออีกก็ตอบถูกหมดแล้วไม่มีปัญหาหรอกนะค้นในหนังสือได้ ต่อไป ทำไมหมู่บ้านของเรา จากคนเฒ่าคนแก่ ต้องไปค้นหา กมลสงสัยว่าทำไมหมู่บ้านของเขา จึงมีชื่อว่าหมู่บ้านหนองบัวบานกมลจึงไปสอบถามจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านจากนั้นเขาจึงสรุปข้อเท็จจริงจากข้อมูลและนำไปจัดทำเป็นรายงานจากข้อความนี้เป็นขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ในเรื่องอะไร 1. ขั้นนำเสนอข้อมูล 2. ขั้นวิเคราะห์หลักฐาน 3. ขั้นกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา 4. ขั้นสืบค้นรวบรวมหลักฐาน คนที่จะต้องตอบ ได้แก่เลขที่ 5เลขที่ 5เลขที่ 5นะ หันหน้าไปโน้น ครูจะไม่บอกว่าข้อไหนถูกผิดนะก็บอกว่าทำไมหมู่บ้านเขาบอกทำไมจึงชื่อว่าหมู่บ้านหนองบาน จึงไปสอบถาม จากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านจากนั้นจึงสรุปข้อเท็จจริงและนำข้อมูลไปจัดทำ จึงเป็นทำเป็นรายงานขึ้นมาเป็นขั้นตอนใดของประวัติศาสตร์ 1. ขั้นนำเสนอข้อมูล 2. ขั้นวิเคราะห์หลักฐาน 3. ขั้นกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา 4. ขั้นสืบค้นและรวบรวมหลักฐานข้อไหนถูกต้อง อันนี้ครูไม่เฉลยนะครับ นักเรียนคนไหน ฟังคลิปครูถามแบบนี้เนี่ย จะต้องไปดูคำตอบในหนังสือหน่อยว่ามีสิทธิ์จะหาดูได้อีกอ่ะ มีสิทธิ์ไหม
ไม่
เพราะครูไม่เฉลยครูไม่เฉลยแต่นักเรียนก็สามารถได้คำถามแล้วนี่นาโอ้แบบนี้สบายละอ้าวที่ต่อไปนะครับ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการวิธีการทางประวัติศาสตร์ไม่ใช่ประโยชน์ของการศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์ ฝึกให้มีความมั่นใจในตนเองสูง ฝึกให้รู้จักค้นคว้าฝึกให้รู้จักเป็นคนมีเหตุผลฝึกให้เกิด ไม่ให้เกิดความลำเอียง ข้อใดที่ไม่ใช่วิธีการทางประวัติศาสตร์ไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์ของการวิธีการทางประวัติศาสตร์ <coughs> นะครับอันนี้ก็บอกว่าข้อใดไม่ใช่วิธีการข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ 1. ฝึกให้มีความมั่นใจในตนเอง 2. ฝึกให้รู้จักค้นคว้า 3. ฝึกให้รู้จักเป็นคนมีเหตุผล 4. ฝึกให้ไม่เกิดความลำเอียงในการวิเคราะห์ ข้อมูล คนที่ตอบได้แก่ สินกบี หันหน้าไปนอน
คุณไม่บอกเลขที่เหรอครับ
หันหน้าไปนอน ครูบอกไงบอกว่าถ้าเงียบจะเดาเลขที่
อืม
ถ้าเล่นก็จะถามคนนั้นแหละจนจบหมดชั่วโมงไปหันหน้าไปนอน
โอ้ยจบชั่วโมงเลยเหรอครับ
ถ้าเล่นทั้งชั่วโมงก็ถามทั้งชั่วโมงเลย ที่ครูจะถามว่า ข้อใด ไม่ใช่ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์นะ
ครับ
ไม่ใช่ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ 1. ฝึกให้มีความมั่นใจในตนเองสูง 2ฝึกให้รู้จักค้นคว้า 3ฝึกให้รู้จักเป็นคนมีเหตุผล 4ฝึก ไม่ให้เกิดความลำเอียง ในการวิเคราะห์ข้อมูลข้อไหนถูกต้อง
ข้อหนึ่งครับ
ไม่รู้แล้วแต่เพราะว่าครูไม่เฉลยนะครับ ถ้าครูเฉลยนี้ นักเรียนก็สบายเกินไปนี่ครู นะ ต่อไปนะครับ ต่อไป เขาบอกว่าการกำหนดหัวข้อนะ การกำหนดหัวข้อ การกำหนดหัวข้อที่สนใจเป็นขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์อันนี้เป็นขั้นตอน เป็นขั้นตอนของวิธีการประวัติศาสตร์หรือไม่นะ ข้อหนึ่งต่อไปหลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานร่วมสมัย หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานร่วมสมัย หลักฐานชั้นรอง ห้ามนอนครับห้ามนอนครับ หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในภายหลังหลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเช่นหนังสือต่างๆ ห้องสมุดประจำโรงเรียนไม่จัดเป็นแหล่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ห้องสมุดประจำโรงเรียนไม่จัดเป็นแหล่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้น ตรงนี้ที่พูดมาทั้งหมดนี้คือการกำหนดหัวข้อที่สนใจเป็นขั้นตอนแรก ข้อ 1การกำหนดหัวข้อที่สนใจเป็นขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ข้อ 2หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานร่วมสมัย ข้อ 3หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในภายหลังเช่นหนังสือต่างๆข้อ 4ห้องสมุดประจำโรงเรียนไม่จัดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์
เขาเรียกปัสสาวะ
อ้าวทีนี้ คำใดที่กล่าวไม่ถูกต้อง คนที่ตอบได้แก่เลขที่6ฮะ เลขที่6
ครับ
หันหน้าไปโน้น นะครูจะถามนะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1การกำหนดหัวข้อที่สนใจเป็นขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ จำให้ได้นะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องการกำหนดหัวข้อที่สนใจเป็นขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ข้อ 2หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานร่วมสมัย ข้อ 3หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในภายหลังเช่นหนังสือต่างๆข้อ 4ห้องสมุดประจำโรงเรียนไม่จัดเป็นแหล่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อไหนถูกต้องตอบ ไม่ต้องบอกเขา
กูไก่ครับ
ไม่ใช่พูดเลข 1เลข 2
พูดใหม่ครับ
ข้อ 1หรือข้อ 2ข้อ 3ข้อ 4ข้อไหนถูกต้อง
พูดใหม่ครับ
โอ้อะไรรอบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะ หลักกำหนดการกำหนดหัวข้อที่สนใจเป็นขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ข้อ 2หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานร่วมสมัย ข้อ3หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในภายหลัง ข้อ4ห้องสมุดประจำโรงเรียนไม่จัดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ข้อ3ครับ สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
ข้อ3
ข้อ3ข้อ3
เป็นปัสสาวะ
อะไร
เป็นปัสสาวะ
จะเช็คชื่ออีกรอบหนึ่งเนอะจะเช็คชื่อสองรอบ
เซ็กซี่
จะเช็คชื่อสองรอบ
เซ็กซี่
จะเช็คชื่อสองรอบ
เลขต่อไปนะครับผมอยากฟังนะครับ
จะเช็คชื่อสองรอบ ตอนนี้ได้26อยู่ ตอนนี้ วิธีการเช็คชื่อของครูเนี่ยมีประโยชน์มากเลยรอบแรกรอบสอง ถ้านับดูแล้วจำนวนคนครบครูก็ไม่เช็ครอบสอง ถ้าจำนวนคนขาดปุ๊บครูก็จะเช็คอีกรอบหนึ่งก็ ไอ้ที่ได้4เมื่อกี้ลบออกเป็น0
หก โห
ทีนี้ต่อไป หลักฐานในข้อใดที่สามารถนำมาศึกษาข้อมูลได้สะดวกที่สุด หลักฐานที่สามารถนำมาหลักฐานที่สามารถนำมาศึกษาโดยสุดคือ จารึกนี่ไม่สะดวก จารึกก็ไม่สะดวก หนังสือนี่สะดวกหรือไม่สะดวกโบราณวัตถุก็ไม่สะดวกโบราณวัตถสถานก็ไม่สะดวกจะต้องไปติดตามจะต้องไปหาต้องไปถึงสถานที่เหล่านี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักฐาน ในข้อใดที่สามารถนำมาศึกษาข้อมูลได้สะดวกที่สุด ไอ้นี้มีทั้งหมด4ข้อด้วยกันเนาะมี4คำถามด้วยกัน เพราะฉะนั้น ครูจะถามแล้วจะเริ่มถามแล้วเพราะว่า27อยู่นะ15 27อ้าว คนที่จะต้องตอบได้แก่เลขที่7 3เปล่า หลัก เลขที่7นะ ครูถามว่า หลักฐานในข้อใดที่สามารถนำมาศึกษาข้อมูลได้สะดวกที่สุดข้อ1จารึก ข้อ2หนังสือข้อ3โบราณวัตถุข้อ4โบราณสถาน นั่นถูกหรือผิดไม่รู้นะแล้วแต่เราฟังดีก็ได้ดีเนาะ ครูจะเช็คชื่ออีกรอบหนึ่งนะเพราะว่ามันต้องทันคนอยู่แล้ว นะ ถ้าเกิดว่า ขาดไปเลยในชั่วโมงนี้รอบสองนี่ก็คือ4ไปเลยเมื่อกี้ที่มาเมื่อกี้ได้4แต่พอเช็คอีกรอบหนึ่งไม่เจอก็0เลยนะครับ ที่ต่อไปคนฟังต่อไปนะครับ ปราสาทหินต่างๆที่ปรากฏในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากชนชาติใด ปราสาทหิน โดยมากจะมาจากที่ไหนอังกฤษ หรือ ฝรั่งเศสหรือขอมหรือพม่าหรือ โดยมากจะมาจากขอม โดยมากจะมาจากขอมเพราะขอมคือเขมร นะมาจากขอมหรือเขมร ขอมนี่คือเขมรก็คือปราสาทหินต่างๆนี่มาจากเขมร ถ้าเขมรก็คือขอมนะครับ เขมรคือขอม ไอ้นี่เอาหนังสือเอาถือกระเป๋าไปทำอะไร
ไปเปลี่ยน คุณจะไปชี้
อ๋อ
คุณก็บอก
ทีนี้พวกเรานี่ครูเชื่อว่าเร็วมากเลยนะสมองไวคือสามารถจำได้ดี
เพื่อนคุณสมุช้าง
ขนาดครูให้กา30ข้อดันเป็นกาถูกหมดเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำไงอันนี้เขาเก่งเขา อันนี้ ทีนี้ อ้าว ทีนี้ก็บอกว่านักเรียนต้องศึกษาเรื่องเรื่องปราสาทหิน เรื่องอะไรนะเมื่อกี้ก็บอกว่า เรื่องเกี่ยวกับ ปราสาทหินต่างๆที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยเราภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานเนี่ยโดยมากมาจากอิทธิพลมาจากประเทศใดนะครับอันนี้เราก็ค่อยถามกันต่อไปนะ คนที่จะต้องตอบได้แก่ ได้แก่เลขที่8เลขที่8ถามเลขที่8นะ เขาบอกว่าปราสาทหินต่างๆที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยโดยมากอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยโดยมากเป็นปราสาทหินมาจากอิทธิพลมาจากประเทศอะไร
เขมร
ครูยังไม่มีตัวเลือกนะ
วันนี้อีบาน
ครูยังไม่มีตัวเลือกตอบได้แล้วตอบไม่ครูไม่เฉลยนะ ครูไม่เฉลยนะเพราะว่ามันเป็นอย่างน้อยก็บางคนก็ ตอบผิดตอบถูกไปธรรมดา